เพื่อนเหรอ แหมตามเหมือนกันไง
ตายแล้วทำไมเราอ้วน
อันนี้พี่คนโตเพื่อนคนที่สอง
มีสามเหรอ
เพื่อนอ่ะ
เอื้อย เฮ้ยคนละเอื้อยแน่
พี่เอื้อยที่ไปยุโรป
เอ้าเหรอ
ตอนนั้นพี่ก็จะไปเดียว
เหรอครับ
สาวไปเขา เป็นยักษ์เจ็บเป็นยักษ์
พี่เอื้อยทำไมพี่เอื้อยไม่เหมือนอ่ะ
เอ๊ะมาไหม
พี่ไปไปพี่ไป
อ๋อฮอร์โมนดูตั้งนาน ถามพี่เนมดู พี่เนมครับ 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 บอกประชาชีหน่อยว่าบทไว้เป๊ะไหม
เออ
วันนี้ไว้บทเป๊ะไหม
เป๊ะมาก แม่จะขอดูบอลก่อนก็เป๊ะ
แน่นอน
เฮ้ยเสียงดังเลย
เราเรียกว่าการเป็นการทำการบ้านที่ดี
เก่งมากลูกแบ่งแยกได้ไหมอ่ะท่องบทมา
อ๋อเคล็ดเลย มอบหมายให้ไปท่องใหม่อีกแล้วเพิ่มใหม่อีกใครเด็กวันจันทร์แล้ว
เพิ่มบทอ่ะ
ไม่กับใครเด็กไงกับพี่หนิง พี่หนิงมาวันจันทร์
แต่เองไม่เห็นมาซ้อมเลย
แกงานเยอะแกบอก ติดแบบไปทัวร์ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ไปงานร้องเพลงวันเสาร์ไม่มีแล้วนี่ งานร้องเพลงวันเสาร์ไม่มีแล้ว
วันเสาร์อะไร
วันเสาร์งานร้องเพลงอ่ะที่บอก5เพลงอ่ะ
ไม่มีแล้วเหรออ้าวทำไมอ่ะ
ไปเช็คดูก่อนเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขายกเลิกแต่เพลงยังไม่ได้ยกเลิกอ่ะ
เอาเหรอ
ไปเช็คดู
โอ้ my god
9ไง
ร้องให้ฟังหน่อยไปตามดวงก็ได้ อยากฟังไปตามดวงอ่ะ
อยากฟังไปตามดวง
จริงเหรอ ได้จัง
ไปร้องเพลง
เราจ้างกันเองดีกว่า
เดี๋ยว
ขึ้นบ้านใหม่
ได้20 คนคนละ2,000 40,000
40,000ใช่ไหมอ่ะ3 เพลง
งานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
วันเกิดใครดี ไป เดี๋ยว
เออไปต้องโชว์ให้ดูก่อนว่าสมควรที่จะจ้างหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปเรียอะไร
เดือนกัน
โอ้
ตังกัน อยากฟังเพลงเก่าๆในบ้านน่ะ
ดูจากโซเชียลก็น่าจะรู้แล้ว อะไรนะ
อยากฟังเพลงเก่าๆในบ้านอ่ะอยากฟังไปตามดวงอ่ะ
ขึ้นมาแบบนั้นเลย
มันไม่ได้เวอร์ชั่นนั้นอีกดิ
ทำไมอ่ะ
ก็เอาเวอร์ชันนั้นก็ได้
เอาไงอ่ะ
ทำดนตรีเอาเอง
มีเพลงเกาหลีป่ะ
ไม่มี backing track อ่ะ
ทำดนตรีเอาเองตรงนี้เลยตอนนี้เปิดคอนเสิร์ต
มีเพลงเกาหลีเปล่า
ตึงปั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 ง
เอ้ย
ตอนเดียวมีเพลงเกาหลีเปล่า
นะ
เพลงเกาหลีป่ะมีเพลงเกาหลี
โอ้อย่าได้คาดหวังเลย ไม่มีเวลาท่อง
ไม่มีบอกว่าให้รอลุ้นนะเดี๋ยวได้ขัดก่อนเลย
ดูป้า
อะไรนะครับ
ที่เขาไปดูความซันไลท์
เอาเหรอ คนไว้เหี่ยวดูกว่านี้อีก
ไม่ค่อยจะขายของเลย
เอาเลยครับเลยครับ เต้นเหรอ
เอาเต้นให้ดูเร็ว เร็วโชว์สเต็ปหน่อย
นี่เรียกว่าสเต็ป
เรียกบ้าง